มาสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองไปสุขสุขคนมาพอกับบลัดอีกคือเก่า มาครับพี่น้องมันมากินก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กนะพี่น้องเฮ็ดเองนะนี่ ทำเองแซ่บเองนะครับนี่หลายๆเลยพี่น้อง ก๋วยเตี๋ยว หมูนะครับ ผม นี่ ใส่กระดูกหมูแซ่บๆเลยพี่น้องมา ไปอยู่ไกลอยู่ไกลมากินน้ำบลัดเด้อพี่น้อง นี่ เส้นเส้นพี่น้องนี่ พริกสดกะปินะครับ ผมนี่กะปิเข้ากันแล้วกะปิก็สิหมดเลยพี่น้อง <laughs> ไม่ได้ว่าจะไปซื้อยังไม่ได้ไปซื้อเลย มาเด้อกับพี่น้องพอได้อยู่ไกลอยู่ไกลมากินน้ำบาลัดเนี่ยสองหน่วยเลยเต็ม มา ไปจวดแล้วคำนี้เพื่อพี่พี่น้องคือเก่า กำไรแห่งมันแซ่บๆบริปรุงได้พี่น้องเอาเลยนี่ อืม ครับ อืม พักอะไรเลย ผักคะน้า กินเส้นกินแล้วก็แสบน้อง แซ่บพี่น้อง สามรส เผ็ดเปรี้ยว <laughs> กระดูกหมูแซ่บๆเลย อืม มีหัวละพานำ บ่ได้ซื้อเลยพี่น้อง ตอนแรกบาลาดจะเฮ็ดกินเอง พอเมียบาลาดเป็นเชฟ ทำเป็นทุกอย่าง อยากกินก๋วยเตี๋ยวก็เฮ็ดก๋วยเตี๋ยว อยากกินก๋วยจั๊บก็เฮ็ดก๋วยจั๊บ อยากกินส้มตำส้มตำก็ตำเองหมด แซ่บๆ ตัวอะไร อืม อ่าพี่น้องเอ้ย กระดูกหมูเปื่อยๆเลย อืม สุดยอดเลย กรรมการพี่น้องเอ้ยโอ้โห ก๋วยเตี๋ยวห่อน อืม ยอดเลย สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามบาลานซ์เด้อพี่น้องขอบคุณครับ